สวัสดีครับท่านผู้ชม ความพยายามในการแจกจ่ายสิ่งของบรรเทาทุกข์ อาหาร แป้ง น้ำมันพืช และยารักษาโรค ตามจุดแจกจ่ายต่างๆในกาซาภายใต้การควบคุมจากผู้รับเหมาชาวสหรัฐ โดยมีกองกำลัง IDF คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆ ซึ่งนั้นทำให้กลุ่มฮามาสไม่พอใจอย่างมากครับ เพราะในอดีตความช่วยเหลือเหล่านี้จะส่งผ่านพวกเขา โดยมี UNRWA เป็นหุ่นเชิด นั่นทำให้พวกเขามีบทบาทที่จะกำหนดปริมาณในการแจกจ่ายอาหาร การทำแบบนี้ก็เท่ากับลดบทบาทของพวกเขาลง ซึ่งนั่นทำให้กลุ่มฮามาสพยายามสกัดกั้นชาวปาเลสไตน์ในกาซาโดยการใช้อาวุธและอื่นๆ ไม่ให้ชาวกาซามารับอาหารเหล่านี้ ซึ่งเมื่อวันพุธที่ 4 มิถุนายน กองกำลัง IDF ได้สั่งให้มูลนิธิเพื่อมนุษยธรรมแห่งกาซาหรือ GHF หยุดแจกจ่ายอาหาร 1 วัน เพื่อปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัย และให้บริการอีกครั้งเมื่อวานนี้ แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ยิงซ้ำๆขึ้นมาอีก นั่นทำให้มูลนิธิเพื่อมนุษยธรรมแห่งกาซาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิสราเอลและสหรัฐอเมริกากล่าวครับว่า จุดแจกจ่ายความช่วยเหลือทั้งหมดในพื้นที่ปิดให้บริการอีกครั้งโดยไม่มีกำหนด พวกเขาร้องขอให้ชาวกาซาอยู่ห่างๆจากจุดเหล่านี้เพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง GHF ระบุว่าได้แจกกล่องอาหารไปแล้วเกือบ 25,000 กล่องเมื่อวานนี้ รายงานระบุว่ามีการส่งกล่องอาหารจำนวน 18,240 กล่องไปที่ไซต์หมู่บ้านสวีเดนในเมืองเทลสุลต่านซึ่งกำลังเตรียมจะปิดตัวลง และมีการไปรับกล่องอาหารจำนวน 6,720 กล่องที่ไซต์ใหม่ในบริเวณใกล้เคียงของซาอุดิอาระเบีย การประกาศปิดทำการล่าสุดนี้ตรงกับวันแรกของวันหยุดอีดอัลอัฎฮาของชาวมุสลิม ซึ่งเป็นภาษาอาหรับที่แปลว่าเทศกาลแห่งการบูชายัญ ชาวมุสลิมจะฆ่าแกะหรือวัวและบริจาคเนื้อส่วนหนึ่งให้กับคนยากจนเพื่อเป็นการกุศล จากนั้นจึงรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวพร้อมขนมและเด็กๆจะได้รับเสื้อผ้าใหม่เป็นของขวัญ แต่ในปัจจุบันไม่มีเนื้อสดเข้ามาในฉนวนกาซาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วครับ แกะวัวและแพะที่เลี้ยงไว้ในบ้านเกือบทั้งหมดในดินแดนนี้ตายหมดแล้วครับ สัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่กำลังวางขายอยู่ในคอกชั่วคราว ซึ่งตั้งขึ้นในเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ตั้งค่ายอยู่ที่อันมาวาซีบนชายฝั่งทางใต้ของกาซา แต่ไม่มีใครสามารถซื้อได้ครับ เพราะราคาที่สูงลิ่ว มีคนไม่กี่คนแวะมาดูแกะและแพะรวมไปถึงวัวและอูฐ ความเคลื่อนไหวในกาซายังมีอีกครับ เมื่ออิสราเอลเปลี่ยนแผนใหม่ โดยอิสราเอลได้ติดอาวุธให้กับกลุ่มอาชญากรในฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเสริมสร้างการต่อต้านกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา แหล่งข่าวทางด้านกลาโหมได้ยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดี หลังจากที่อดีตรัฐมนตรีกลาโหมอวิกดอร์ ลิเบอร์แมนได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อมานายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็ได้ยืนยันรายงานดังกล่าว และกล่าวว่า การเคลื่อนไหวดังกล่าวช่วยชีวิตทหารอิสราเอลได้ นายลิเบอร์แมนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน เปิดเผยกับสถานีวิทยุกระจายเสียง สาธารณะของรัฐคานเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีครับว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้อนุมัติในการถ่ายโอนอาวุธให้กับกลุ่มอาบูชาบับ ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธหรือกองกำลังกึ่งทหารที่ต่อต้านการปกครองของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา รัฐบาลอิสราเอลกำลังมอบอาวุธให้กับกลุ่มอาชญากรและผู้กระทำความผิด ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มรัฐอิสลาม ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี ลิเบอร์แมนกล่าว เท่าที่ฉันทราบ เรื่องนี้ไม่ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เขาอ้างว่าโรเนนบา หัวหน้ากองกำลังซินเบต อาจทราบถึงการตัดสินใจที่จะติดตั้งอาวุธให้กับกลุ่มนี้ แต่ฉันไม่ทราบว่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเสนาธิการของกองทัพ IDF มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากเพียงใด กลุ่มดังกล่าวซึ่งบางครั้งถูกระบุครับว่า เป็นกองกำลังติดอาวุธ และบางครั้งก็เป็นแก๊งอาชญากรนำโดยยัสเซอร์อาบูชาบับ สมาชิกกลุ่มใหญ่ในฉนวนกาซาตอนใต้ กลุ่มนี้เคยถูกเชื่อมโยงกับปฏิบัติการลักลอบขนสินค้ากับกลุ่มยีฮาดของอียิปต์แต่ยังไม่ชัดเจนในทันทีครับว่าเหตุใดลิเบอร์แมนจึงตราหน้ากลุ่มนี้ว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มรัฐอิสลาม แก๊งของเขาได้รับการบันทึกไว้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ใกล้จุดผ่านแดนคาเลมซาลอม ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทหารอิสราเอล จากภาพที่เผยแพร่ทางออนไลน์ โดยกลุ่มอบูชาบับ จะเห็นสมาชิกของกลุ่ม สวมเครื่องแบบสไตล์ทหาร พร้อมธงชาติปาเลสไตน์และคำว่า กลไกต่อต้านการก่อการร้ายประทับอยู่ สำนักงานนายกรัฐมนตรีไม่ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว พวกเขาตอบโต้ความเห็นของลิเบอร์แมน แต่ระบุแทนว่า อิสราเอลกำลังดำเนินการเอาชนะฮามาสโดยวิธีการต่างๆ ตามคำแนะนำของหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงทุกคนในแถลงการภายหลังเนทันยาฮูได้ยืนยันการเคลื่อนไหวดังกล่าว ในการสัมภาษณ์สั้นๆ ครั้งล่าสุดเนทันยาฮูกล่าวว่า หลังจากปรึกษากับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยแล้ว เราได้ใช้กลุ่มคนในฉนวนกาซาที่ต่อต้านกลุ่มฮามาส การส่งมอบอาวุธ AK-47 เกิดขึ้นในวันที่ 30 พฤษภาคม โดยกลุ่มฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโออย่างเป็นทางการ แสดงให้เห็นกลุ่มชายสวมหน้ากากติดอาวุธกำลังปฏิบัติการอยู่นอกอาคารก่อนถูกโจมตี กลุ่มก่อการร้ายอ้างว่า กลุ่มในวิดีโอกำลังทำงานร่วมกับกองกำลังป้องกันอิสราเอลเพื่อตรวจสอบอาคารต่างๆ ก่อนที่กองกำลังอิสราเอลจะเคลื่อนพลเข้าไป โดยไม่ได้ระบุว่าเป็นชาวอิสราเอลหรือปาเลสไตน์อย่างไรก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับภาพของกลุ่มอาบูชาบับก่อนหน้านี้ทางออนไลน์ พบว่าพวกเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน ความเคลื่อนไหวของกองกำลัง IDF ยังเกิดขึ้นอีกครับ เมื่อเย็นวานนี้ โดยกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ดำเนินการโจมตีอาคารหลายหลังในเขตชานเมืองทางตอนใต้ของกรุงเบรุต ซึ่งทางกองกำลังระบุว่าอาคารเหล่านี้ถูกกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้ในการผลิตโดรน การโจมตีในกรุงเบรุตส่งผลกระทบต่อโรงงานผลิตโดรนใต้ดินหลายแห่งที่เป็นของกองกำลังทางอากาศของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ซึ่งรู้จักกันในชื่อหน่วย 127 ตามรายงานของกองทัพก่อนการโจมตีซึ่งจะเริ่มขึ้นไม่นานหลังจาก 22 นาฬิกากองทัพ IDF กล่าวว่า สามารถระบุได้ว่าหน่วยทางอากาศของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์กำลังทำงานเพื่อผลิตโดรนจำนวนหลายพันลำภายใต้คำแนะนำและเงินทุนจากเจ้าหน้าที่ก่อการร้ายอิหร่าน กองทัพกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแม้จะมีความเข้าใจร่วมกันระหว่างอิสราเอลกับเลบานอน กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการละเมิดความเข้าใจระหว่างกันอย่างชัดเจน องค์กรก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์สร้างความท้าทายให้กับรัฐบาลเลบานอน และทำให้การปฏิบัติตามความเข้าใจนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา อิหร่านได้ให้ทุนสนับสนุน และควบคุมการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายผ่านโครงการนี้ โดยประสานงานกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ผู้ก่อการร้ายของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์เดินทางไปยังอิหร่าน เพื่อฝึกอบรมระบบการผลิต ซึ่งสนับสนุนความสามารถของกลุ่มในการผลิตโดรนภายในเลบานอนด้วยตนเอง ซึ่งการโจมตีดังกล่าว แม้ว่าจะทำทางตอนใต้ของกรุงเบรุต แต่กองกำลัง IDF นั้นครับ ก็ยังออกคำเตือนก่อนการโจมตี มีภาพผู้คนอพยพออกจากพื้นที่ รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคาตยืนยันก่อนการโจมตีครั้งนี้ครับว่า เขาได้สั่งการให้กองทัพอิสราเอลพร้อมกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูโจมตีและทำลายอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ใช้ในการผลิตและจัดเก็บโดรนในใจกลางเขตดาฮิเยของกรุงเบรุต ด้านอิหร่านประณามการโจมตีดังกล่าว โดยอิสมาอิลบาไกโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน กล่าวถึงการโจมตีครั้งนี้ว่า เป็นการกระทำรุกรานอย่างโจ่งแจ้งต่อบูรณภาพแห่งดินแดน และอธิปไตยของเลบานอนครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ